สวัสดีครับผม อ่ะ <laughs> ตื่นเต้นจัง เสร็จงานแล้วครับวันนี้สนุกมากๆเลยนะครับตอนนี้กำลังขับรถกลับบ้านนะครับ ตั้งไว้นะปลอดภัยจริงๆอ่ะปลอดภัย ติดไฟแดงอยู่ครับก็เลยทำได้นะฮะ เรามีเวลากันสักกี่นาทีเดีย เอากี่นาทีเดีย ไม่เหนื่อยฮะไม่เหนื่อยน่ารักขอบคุณครับผมขับรถดีครับ <laughs> ถามก่อนเอากี่นาทีดี <laughs> มีเวลา ตอนนี้อยู่ จตุจักรนะฮะ 1,000 นาทีเยอะไป 24 <laughs> ชั่วโมงไม่ได้นะฮะเดี๋ยวกลัวเบื่อกันครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไปเที่ยวเลยครับ ใช่กับคอนโดเดี๋ยวไปออกกำลังกายต่อ <laughs> นะไม่มองกล้องใช่ไหมครับได้ครับผม ไม่มองกล้องแล้วเห็นได้ยังไงครับผม สบายสบายครับผม ฟังเพลงไปนะครับวันนี้มีเพลงมาฝากกันครับ อยู่ตรงนี้ เย่ แป๊บหนึ่งนะครับ ถึงไฟแดงเดี๋ยวผมจะมองแล้วกันเนาะ โอ้โหมันไม่ปลอดภัยใช่ไหม ไฟแดงแล้ว เย่ แม่วันนี้อารมณ์ดี <laughs> ไฟแดงครับไฟแดงไฟแดง ขอบคุณนะครับวันนี้มาให้กำลังใจกัน แล้วก็อย่าลืมไปเชียร์น้องไปหาน้องกันเยอะๆนะครับงานนี้สำคัญมาก เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของบ้าน <laughs> อย่าลืมไปเยอะๆไปเยอะๆจริงๆขอร้องไหว้ละไปหาน้องเยอะๆนะครับ จริงๆต้องไปงานนี้ต้องไป <laughs> ไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นกล้องตก จริงๆเรามีที่ตั้งนะแต่ว่า มันหายไปแล้ว ต้องซื้อที่ตั้งใหม่ อยากไปครับไปไม่ได้ฮะคนละงาน <laughs> ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่จตุจักรนะครับ แวะเที่ยวตลาดดีไหม บางทีเล่นอันนี้ก็เหมือนคนบ้านะพูดอยู่คนเดียว <laughs> รถไม่ค่อยติดนะฮะ ไม่มี วันไหน ที่ใจ ไม่คิดถึงเธอ หลับตา ยังเธอ ถึงเธอนั่นไงผิดแล้วเห็นไหม <laughs> เฮ้ยวันนี้เป็นไรเนี่ยอารมณ์ดีจริง ถึงกายจะอยู่ไกล กัน รักเคยร่วมฝัน มั่นใจ เรายังไม่อ่านนะครับเอาแค่ชาแวบไปเฉยๆนะครับ เดี๋ยวหยุดรถจะอ่านนะครับ เพื่อนแท้ในทุกนาที ดึง ใจนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ใจมา เย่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  ไฟแดงแล้ว ครับผมมีเวลา19วินาทีในการคุยครับเริ่มอ่านเลยนะครับ ไปหาน้องแล้วได้บอกน้องแล้วแม่โจไม่ได้ไปใช่ไหมฮะขับรถดีๆขอบคุณครับดีใจมีคนร้องเพลงให้ฟังขอบนะร้องเพลงนิดนึงครับ เย่ใครอะ แวะทานส้มตำโหน่ากินมากพี่ไอ้เมื่อกี้บอกว่าจะซื้ออะไรวะอย่าลืมไปกินลูกชิ้นลูกชิ้นร้านน่ะแถวนั้นอร่อย หิวไหมหิว เมื่อไหร่จะออกเพลงเร็วๆนี้นะครับ <laughs> ขอผู้ใหญ่ ไอ้เลื่อน ไฟเขียวแล้ว
เธอมองฟ้า โปรดรู้ถึงความในใจ ไม่มี มีวันไหน ที่ใจ ไม่คิดถึง เธอ มันคง เสมอ ขอเธออย่าได้ หวั่นไหว ถ้าชีวิต
ยังอยู่ ไม่เอาไม่เอา
โปรดรู้
ไม่เคย
เปลี่ยนใจ รัก
มากรู้ไหม หัวใจ เฝ้าคิดถึงเธอ รักมากรู้ไหม หัวใจ เฝ้าคิดถึงเธอ รักมากรู้ไหม อยู่ได้ด้วยความคิดถึง โอ้ my god แสงดีสปอตไลท์ช่วย วันนี้พิเศษนะครับผม เราจะออกอากาศสดกันอาทิตย์ละครั้ง <laughs> ฮะ ลูกทุ่งทั้งแผ่นแหละครับวันนี้ขึ้นรถนี่แหละครับที่บอกว่าขึ้นรถแล้ว ไม่อยากลงรถเพราะว่าเปิดเพลงลูกทุ่งแล้วก็ฟังแล้วก็ร้องอารมณ์ดีครับ นี่เพลงนี้นำใจนำเสนอมาก รออยู่ตรงนั้นก่อนได้ไหม ตรงที่ใครๆต่างคอยหมายตาตรงที่หัวใจพี่ยังไม่กล้า มายืนสบตากับหัวใจเธอ พื้นยืนข้างถนนเป็นคนเกินถูกใบส่องฟ้าสักไม้ เจอ กับตัวเธอที่ดีพร้อม กว่า หลังจบเพลงนี้นะครับผมเราจะจบการสตรีมนะครับ ทำงานตึกสูงกับหนุ่มลูกทุ่งห่างฉันเหลือเกินแอบรักคนดีมาตั้งนานเนิ่น ใจเหลือเกินยามเธอมองมา กลัวไม่เห็นความดีเพราะมีความจนมาคอยบังหน้า ใจกับหัวใจว่าจะสร้างตัวมาเพื่อยืนข้างเธอ ขอจองคนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ ฝันที่อยู่ไกลจะสู้ให้ เธอ ในชาตินี้เกิดมาทั้งทีก็ได้รักเธอจะก้าวสู่วันด้วยกันเสมอ วันที่ใจเธอ บอกหวัง ให้ว่า อย่าเพิ่งรักใครก่อนได้ไหมถ้าคนที่ใช่ยังหาไม่เจอขอเวลานอกบอกหัวใจเธอให้พี่ได้เจอคำว่าโอกาส เธอไม่ดังตังไม่ค่อยมีทั้งปีทั้งชาติแต่หากว่าน้องไม่คล่องไม่ขัด พี่แค่อยากนัดกินข้าวสักครั้ง เย่ เอ้า จอดรถแล้ว เราจะหยุดกันที่เวลา 4:20 เอ้ย 52 นาทีเพราะมันมี25ขอจองคนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ วันที่อยู่ไกลจะสู้ให้เธอ ในชาตินี้
เกิดมาทั้งทีก็ได้รักเธอ
จะก้าวสู่วันนี้กันเสมอ
วันที่ใจเธอมอบหวัง
อาจารย์
ให้ว่า อย่าเพิ่งรักใครก่อนได้ไหม
เย่
คนที่ใช่
ฮะ
ยังหาไม่เจอขอเวลานอกบอกหัวใจเธอ
นะครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมคิดถึงเหมือนกันครับคุณแม่โจฮะใสๆถึงไหนแล้วเนี่ยไม่บอกหรอก <laughs> จอดรถอยู่ครับปลอดภัยแน่นอนนะครับเราจะหยุด stream กันเวลา 14:52 นาทีนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกเท่าไหร่อะ37 38 39 40 50 55 นาทีเฮ้ย15 นาที ไม่รู้ครับ ติดต่อไม่ได้ครับ <laughs> ฝากคนที่ไปถามแล้วกันนะครับ ฝันดีอะไรพี่ไอ้ ฝากบอกอะไรใสๆ อะไรพี่ป๊อป <laughs> ฝากบอกสู้ๆสู้ๆสู้ๆไปเชียร์กันเยอะๆครับผม ขอบคุณโซเชียล น้องสวยไหมวันนี้ยังไม่เห็นน้องเลยครับ เสียงดัง อ๋อ เพจเปิดเพลงดังพี่ <laughs> แม่โจรู้เหรอ เก่งจังเลย ออกกำลังกาย โอ้ย stream ไม่ได้ เดี๋ยวโชว์กล้าม อะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน ถามสายหนามากี่โมงไม่รู้ แวะไปดูเรื่องไปเลยนะ ฮะ